มาครับ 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 ส้าจิ้นยามแลงครับ อืม กับบรรยากาศวันนี้อยู่ตูบนายามแลงนะครับเนาะ อืม ส้าจิ้นครับผม มา ขมเร็ว เหมาะเกิน อืม อืม แกมือสั่นจักโบกครับ มา อ่า สุดยอด อืม เหมาะครับ กับข้าวกะล้ำกับแกงก็คือเนาะ ส้าจิ้นบ้านเฮานะฮะ อืม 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 ผมมักจีนะครับเนาะ หญ้าตดหมาเหมือนเดิมครับ กับซานี่คือหญ้าตดหมารสชาติขมๆนะครับเนาะเหมาะ อืมเผ็ด อืม อืม ขมแล้วก็หอมฮะ ว้าวสุดยอด อันนี้ดีก้างหรือว่าดีป่าก้างเนาะครับเนาะ หวานหวานขมๆเหมือนกันฮะ ขมมากแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่เผ็ดสักหน่อยเนาะ ไผ่พอหานะครับพริกลาบนะครับเนาะพริกลาบเหนือนะครับพริกลาบสูตรเชียงไฮ้ครับผมเอาไปเนี่ยลาบเนี่ยซาขี้ข้านครัวพริกครัวกระเทียมเนาะ ซื้อติดขวาไปเตอร์ครับเนาะสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทกะจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบบาทครับพี่น้องอ่ะเนี่ยลาบเนี่ยซาเนี่ยรูบ้านเฮานะครับเนาะ ซอยจงซอยจุน้ำจิ้มแจ่วนะฮะได้หมดเนาะ โอ้ ช่วงนี้จดสมุนไพรมันฮะ สีจะสั้นๆนะนี่ ขมๆเผ็ดๆ เผ็ด หยอดยาต้นหมา ขมหอมมากเกิน ขออนุญาต ใจแม่จ้อนนะฮะพี่น้องนะ ผมถนัด กินซาใจแม่จ้อนครับ <laughs> ว้าว ขมมะ วันนี้อยู่ลำปางนะครับเนาะอากาศร้อนนะครับได้ไปโบกสองโบกดู มันตึงขึ้นแล้วเนาะขึ้นจวดจวดจวดครับ นอกจากกับข้าวแล้วก็ กับน้ำสมุนไพรแล้วครับคือ กินกลางต้ง ฝูงบินต่ำก็จะบินมาเลยเนอะ มันไล่เอานะ เผ็ด มา หน้ามาได้มันจักโบกครับจักเข้าลงนะ อ่า กรึ๊ เหมาะ <laughs> กับแก้ม คือล่ำ อืม อืม ไอ้ต้นหมา ครับแม่ต้นหมาอย่างเขื่อ <laughs> หน้าแดงห่อน อืม อืม นะฮะ มันจะข้นตับดิบไม่พอเนาะ นี่ฮะ อืมผมมินตามเหยบินไปก่อนบินไปก่อน <laughs> นี่ฮะ จิ้นดิบตับดิบนะครับเผ็ดเผ็ดขมขม อืม อืม มาครับ ขมเผ็ด โดยเฉพาะหยอดงาต้นหมาผมถึงว่ามันเหมาะนะผมมัก นี่ฮะ ตับล้วนล้วน อืมเอามาพี่น้องครับอืม อืม อืม เอาละ เหลือไว้เป็นกับแกล้มนะครับเนาะ อย่างคือครับเมนูนี่ ฝากตัวนี้ครับสนใจสั่งซื้อ ทักแชทหาเพจเฟซ เอาอย่างมากินแรงได้เลยครับขอบคุณครับผมไปแล้ว อืม